สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่10นะคะวันที่10มกราวันนี้ป้าแมวมาแต่เช้าเลยค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะแม่ๆทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวจะพามาดูนิลไอยรานะคะเมื่อคืนพี่ๆก็มาขอดูต้น มันมืดนะคะ มองไม่เห็นเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปดูต้นไม้ป้าแมวขอฝากเบอร์ก่อนค่ะ นี่นะจ๊ะเบอร์โทรป้าแมว add ไลน์ของป้าแมวได้นะคะ เข้าไลน์มาเลยจ้ะ ส่วนนิลไอยรานะคะ เมื่อคืนนี้ที่ต้นเขาเขียวเอาต้นเขียวก่อนเนี่ยใบเขาจะเขียวแบบนี้นะคะแม่ๆเนี่ยนะคะ เวลาเขาเริ่มกัดสีมาเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เริ่มกัดสีมาเนาะนี่นะคะอันนี้ คือ บอนที่ป้าแมวอบไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อบเขาจะกัดสีมาลักษณะนี้นะคะ แล้วก็กว่าจะเต็มกว่าจะเต็มแดง เนี่ยค่ะ นี่แดงแดงนะคะ แดงก็จะเต็มแดงได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ได้อบนะก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งต่อมายอดใหม่เขาจะกัดแบบนี้เลยค่ะ สวยแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ คือบอนเขียว บอนเขียวนิลไอยราเขียวนะคะแม่ๆนี่นะคะ นี่นะจ๊ะนี่จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เมื่อคืนนี้ป้าแมวขายให้มันมีฟอร์มกอที่ว่าส่งให้ฟรีนะคะ150 บาทเมื่อคืนนี้นะคะ แล้ววันนี้ป้าแมวยังมีราคา50 บาทมาให้ด้วยนะคะ50 บาทนะ ค่าส่งเหมาอยู่ที่70 บาทจ้ะของป้าแมวนะคะนี่นะคะคือนิลไอยราเขียวนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีเขาจะสวยแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ ส่วนนิลไอยราแดงนี่นะคะเขาจะกัดเห็นไหมคะแม่สีเขาก็จะแตกต่างออกกันนะคะ นี่นะจ๊ะ ความเขียวกับความแดงจะ สีแดงนี่จะออกเข้มสวยนะคะ นี่คือต้นแม่พันธุ์เลยนะคะ หลอดใหม่กำลังออกมาเนาะนิลไอยราแดงวันนี้ป้าแมวก็มีราคา50 บาทนะคะ แบ่งให้นะ นะคะ คือนิลไอยรานะคะ สวยทั้งสองต้นค่ะแม่จ๋าสวยทั้งสองต้นเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่นิลไอยราก่อนนะคะ นี่นะคะ ต้นเขาสูงประมาณเกือบไม้บรรทัดแล้วนะคะ นี่นะนิลไอยราเขียวก่อนนะคะ มีมาทั้งหมด3กระถางนะคะ นิลไอยราเขียวค่ะ นี่นะคะ เอาไป50 บาทนะคะ ส่วนนิลไอยราแดงนี่นะคะ สีก็เริ่มมาแล้วนะ มีมาให้2กระถางนะคะ แม่มีมาให้2กระถางนะคะ แข็งแรงนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ทั้งหมดนะคะบอนสีป้าแมว ไปถึงไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ เปลี่ยนเป็นกระถาง6 นิ้วได้เลยนะคะ หรือจะเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอถ้าเลี้ยงฟอร์มกอป้าแมวแนะนำให้ใส่เป็นกระถาง10 นิ้วไปเลยนะคะ นี่นะคะ50 บาทนะคะ50 บาททุกต้นเลยนะคะ วันนี้นะเช้านี้นะคะ บางอันก็จะมี30 บาทด้วยนะคะ มาต้นนี้ค่ะ นาลีบูรพาค่ะ เอาไป50 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะ นางเกาสุริยา สีเริ่มมาแบบนี้แล้วนะกระถางนี้มี2ต้นนะคะกระถางนี้มี2ต้นค่ะ ไป50 บาทนะคะ นางเกาสุริยาจ้ะนี่นะคะ ไซส์เขายังไม่ใหญ่นะคะ ไซส์ยังไม่ใหญ่แต่ว่า แข็งแรงค่ะนี่นะคะ แข็งแรงนางเกาสุริยานะคะแม่ๆนี่นะคะ นางเกาสุริยาจ้ะ นี่ค่ะเดี๋ยวป้าแมวเทียบกับต้นแม่ให้ดูนะเมื่อคืนนี้ที่ป้าแมวขายไปนะ อันนี้ไซส์แข็งแรงนะคะแม่เอาไปเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะป้าแมวยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางยังไม่ได้อัพกระถางเนาะ นี่นะคะแม่ๆไซส์ที่ป้าแมวขายแม่ๆนี่นะคือไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยใบเขาก็จะใหญ่กว่ากันนะคะ นี่ป้าแมวให้ดูนะคะ เปรียบเทียบ อันนี้ป้าแมวก็150 บาทส่งให้ฟรีนะคะ ในกระถางมี2ต้นนะ150 บาทนะคะ นี่คือไซส์แม่พันธุ์เลย เวลานางเกาสุริยากัดสีไปเนี่ยจะสวยมากๆนะคะ อันนี้เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10 นิ้วได้นะคะ อันนี้50 บาทจ้ะในกระถางนี้มี2ต้นนะ นี่นะคะป้าแมวเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ค่ะส่วนนาลีบูรพานะคะก็เอาไป50 บาทจะมีต้นเดียวค่ะ มาด้านนี้นะคะหยาดฝนมี2ต้นนะคะ หยาดฝนมี2ต้น เอาไป40 บาทค่ะหยาดฝนนะคะ40 บาท มาด้านนี้ค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะเท้าจันทชนค่ะ30 บาทค่ะเท้าจันทชนนะคะไป30 บาท ต่อมาเป็นกุมภกันค่ะสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะแม่ๆมี2กระถางนะคะมี2กระถางเนาะนี่ไม้สร้างหัวแล้วนะคะมี2กระถางนี่เวลาเขาเริ่มออกหูใต้ใบมาแล้วนะคะเอาไปกระถางละ50 บาทจะมีมา2กระถางจ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะเป็นพรหมฤาษีนะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะก้านแดงนะคะ แข็งแรงนะคะมี4ต้น สวยมากๆนะคะแม่ๆไซส์แข็งแรงนะคะมี4ต้นค่ะเอาไปต้นละ50 บาทจ้ะ ต้นนี้สวยมากๆนะคะ เหมือนพญาขอมดำนะคะเนี่ยนะคะก้านดำ ใบดำนะคะเอาไป50 บาทจ้ะ แล้วก็มีนกสดายุมา3กระถางค่ะนกสดายุนะคะนี่นะ เอาไป50 บาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ กูเปลันนะคะมีกระถางเดียวค่ะไป50 บาทจ้ะ ต่อมานะคะพระไวยค่ะพระไวยคู่ไปกับสีกาญจนานะคะ เอาไป40 บาทจ้ะ ทศกัณฐ์ค่ะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ50 บาทนะคะทศกัณฐ์ค่ะมีกระถางเดียวจ้ะ แล้วมาด้านนี้ค่ะ กัดสีมาสวยๆแล้วนะคะ ยักษ์สิงหนนะคะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ50 บาทนะคะ ทองระยะค่ะเอาไป30 บาทนะคะมี2กระถางค่ะ ยุทธหัตถีนะคะมีมากระถางเดียวค่ะเอาไป50 บาทค่ะ สีบุรีรัมย์ค่ะ50 บาทนะคะโพแก้วค่ะ50 บาท นางลากสดเทวีนะคะมีมา2กระถางค่ะกระถางละ50 บาท ม้าเฉียวนะคะ มีมา2กระถางค่ะนี่ยังไม่กัดสีเนาะ ได้ไปกระถางละ2ต้นนะคะ50 บาทจ้ะ คมขวานเคียวนะคะคมขวานเคียวจะเป็นบอนที่ป้ายนะคะเอาไป50 บาทจ้ะ พญาดำรงค่ะ ป้ายสวยๆนะคะ50 บาทค่ะ เจ้าสาวนะคะเจ้าสาวสวยนะคะกระถางนี้เอาไป50 บาทจ้ะ ชินนะบัญชรมีมาให้3กระถางค่ะเอาไปกระถางละ50 บาทนะจ๊ะมีแค่นี้ค่ะ พญาหงส์ค่ะเวลากัดสีมาจะสวยมากนะคะใต้ใบจะมีหูนะคะพญาหงส์ขออยู่ที่40 บาทค่ะชายชน30 บาทนะคะมีอยู่3กระถางจ้ะ มาด้านนี้นะคะเท้าลำไพค่ะป้ายมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะเท้าลำไพเอาไป50 บาทเท่ากันจ้า ค่ะมาด้านนี้ค่ะนางพิ้วค่ะนางพิ้วนี่นะคะไซส์สวยๆแบบนี้เลยนะคะแต่แข็งแรงนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ทั้งหมดเลยนะคะเอาไปปลูกฟอร์มกอยิ่งสวยจ้ะเอาไปกระถางละ50 บาทนะคะนางพิ้วค่ะ มาด้านนี้ค่ะยิ่งเขาเป็นบอนป้ายนะคะต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะเนี่ยเขาจะป้ายแบบนี้ค่ะ เทพเทวฤทธิ์ค่ะเอาไปกระถางละ50 บาทนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะเทพเทวฤทธิ์นะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีราคา50 บาท30 บาทมาแบ่งปันแม่ๆนะคะชอบบอนสีของป้าแมวโทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า